เบื้องหลังของพี่แววนะคะก็คือประสบการณ์นะคะแล้วก็กีฬาฟันดาบอะบางครั้งเราไม่จำเป็นต้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดแล้วไม่จำเป็นต้องซ้อมหนักตลอดเวลาค่ะด้วยอายุด้วยมวลกระดูกของตัวเองมันก็มีการเสื่อมตามสภาพอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปรับเอาจากการที่เราซ้อมหนักอย่างเช่นเรา เวลาเราเบ้ากับเพื่อนอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราประมาณ 5-6 คนเงี้ยพี่แววก็จะ save ลงมา 2-3 คนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ร่างกายเราอยู่ได้โดยไม่มีการบาดเจ็บมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่แววก็สำคัญเคล็ดลับสำคัญที่สุดคือความคิดตัวเองค่ะแล้วก็ประสบการณ์เรารู้เลยว่าด้วยประสบการณ์ที่เราแข่งขันเราจะเจอคนเนี้ยเราจะปรับยังไงเราเขาเล่นแบบไหนเราก็คิดแล้วเราก็อยู่กับตัวเองแล้วก็คุยกับตัวเองว่าเนี่ยคนนี้เล่นแบบนี้แล้วเราก็เอามาฝึกด้วยตัวเองว่าเนี่ยเขาเล่นแบบนี้เขารับแบบนี้เราต้องไปฝึกว่าเรามีจุดด้อยอะไรพี่แววจะถ่ายวิดีโอไว้แล้วพี่แววก็ศึกษาด้วยวิดีโอด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือเราใช้ความคิดล้วนๆค่ะใช้ความคิดใช้ประสบการณ์ล้วนๆทำให้พี่แววยังประสบความสำเร็จแล้วก็ทุกอีเวนท์ที่แข่งขันก็ยังได้เหรียญอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นด้วยตัวของตัวเองที่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ด้วยชะตาชีวิตของตัวเองมาถึงตรงนี้แล้วก็เหมือนความที่เราเจอสภาพอะไรหลายๆด้านมากดดันเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบมีอะไรดีขึ้นแล้วทำให้เราแบบ เหมือนเอาชีวิตที่ผ่านมาเป็นแรงผลักดันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังเป็นครอบครัวเหมือนเดิมเพราะว่าชีวิตของพี่ก็คือทุกอย่างทำเพื่อครอบครัวการที่เราหยุดคิดหยุดทำหยุดอะไรอย่างเงี้ยคนที่อยู่ข้างหลังจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะด้วยที่เป็นมาอย่างเงี้ย
นำน้องๆเราเนี่ย
พี่แววก็จะแนะนำว่าใครก็ตามอยากจะเล่นกีฬาให้ถามตัวเองก่อนว่าชอบกีฬาไหนนะคะจริงๆที่สำคัญที่สุดอะแววว่านะหลายกีฬาที่ประสบความสำเร็จมากกว่าแววก็ยังมีอย่างเงี้ยแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาต้องถามตัวเองก่อนว่าเขาพร้อมที่จะมาสู้พร้อมที่จะออกมาไหม และการที่จะพร้อมมาแล้วก็ต้องถามตัวเองว่าตัวเองรักกีฬาไหนก็ลองดูถึงแม้ว่าเราลองดูแล้วไม่ได้ก็มีหลายๆกีฬาให้เราทำที่สำคัญที่สุดคือจุดเป้าหมายตัวเองค่ะเรามีเป้าหมายตัวเองอย่างพี่แววตั้งแต่แรกแล้วพี่แววจะมีเป้าหมายว่าพี่แววจะต้องได้เหรียญทองแล้วเพื่อใคร พอเรารู้ว่าเป้าหมายเพื่ออะไรแล้วก็เพื่อใครอย่างเงี้ย ยังไงอะแววมองว่าจุดเริ่มต้นอะนับหนึ่งทุกคนนับหนึ่ง ยังไงอะถ้าเราเป็นแบบพี่แววอย่างเงี้ยทุกคนจะประสบความสำเร็จได้อย่างเงี้ยค่ะ